เราก็จะมีปรากฏการณ์ก็คือฝันหรือว่านิมิตฝันว่าเราไปนั่งอธิษฐานตรงหน้าน้ำตกว่าเนี่ยเหมือนเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ครับ
อธิษฐานแล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเจ้าที่เจ้าทางหรือภูมิเทวาที่ดูแลวัดอยากได้อะไรเพิ่มเติมตรงน้ำตกเนี่ยให้ใครเข้าฝันหรือให้เห็นหรือว่าไปบอกคนอื่นให้มาบอกก็ได้
ท่านอธิษฐานแบบนี้เลย
ใช่แต่ว่าพอตกกลางคืนฝันเองฝันเองว่ามีพญานาคมาสี่องค์
ครับ
องค์สีทองเก้าเศียร มานั่งอยู่บนน้ำตกเลยที่เราที่เราทำน้ำตก
สี่องค์นี่เป็นสี่ตระกูลใหญ่เลยป่ะครับ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักพญานาคสี่ตระกูลเนาะ
อ๋อ ตอนนี้ไม่รู้จักท่านเห็นเป็นสีสีทอง
อ่าเป็นสีทองเป็นสีรุ้ง
สีรุ้ง
อ่าเป็นสีเขียว
ครับ
แล้วก็เป็นองค์ดำ
โห นี่ครบเลยนะ สี่ตระกูลองค์สีรุ้งมาเป็นลักษณะกี่เศียรครับ
ใช่ เป็นเศียรเดียวแต่ว่ามีสององค์นั่งข้างกันเขาบอกว่าเขาว่าเป็นองค์เพชรภัทระ
เป็นเศียรเดียว อ๋อ อยากให้พระ
เขาบอกชื่อเลย
บอกชื่อเลยครับ
อ่าแล้วอีกองค์หนึ่งเป็นภรรยาของอันตนาคราชชื่อนางอุสาอะไรเทวีอะไรสักอย่างจำอะไรไม่จำไม่ได้นะเขาบอกเลยว่าองค์สีทองเนี่ยเขาชื่ออะไร องค์ องค์สีรุ้งนี่ชื่ออะไรองค์นี้ชื่ออะไรแล้วก็องค์มาเป็นเทพกึ่งเทพกึ่งพญานาคที่เป็นท่อนบนเป็นร่างมนุษย์
มีแบบนี้ด้วย
เป็นเป็นในนิมิตเลยทำที่เห็นเลยทุกวันนี้ยังติดตาอยู่เลยอ่ะแล้วก็ปั้นไว้เหมือนที่วัดสมุเหมือนกันในนิมิตนั่นเลย
โอ้ ครับ อ๋อท่านปั้นตามนิมิตเลย
ใช่ เขาอยู่ยังไงเขาบอกไงทำอย่างนั้นเลย
ครับ